ตื่นมาพร้อมความสดชื่นครับกล่าวสวัสดีครับ เอฟ ซี สายนักลงทุนทุกท่านเลยละกันครับ เมื่อคืนนี้เป็นยังไงกันบ้าง มาครบมาเต็มทั้ง สาม เมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นเชลซีนะครับการทำประตูเยอะเบนฟิก้าและปิดท้ายที่นับเมนู signature อย่างแชมป์ล็อกโลเวอร์นั่นเองครับ เมื่อคืนนี้ครับก็ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี สายนักลงทุนทุกท่านด้วยละกัน บอกแล้วครับว่าช่วงนี้นะครับโปรแกรมนอกกระแสนะไว้ใจผมได้เลยนะผมจัดหนักจัดเต็มครับ ให้พี่ๆในภัตตาคารนะไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามา enjoy กัน แล้วก็ที่เป็น signature นะครับในภัตตาคารของเรานั่นคือ real time สี่สิบห้า นาทีนะครับผลงานเมื่อวานนี้แพ็กเกจนะครับต้องบอกเลยครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจสามแพ็กเกจสองนะครับชุดอัลบั้มของเราเนี่ยสามอัลบั้มเดี๋ยวเอาผลงานมาให้รับชมแล้วกันนะครับจัดแบบว่าเต็มระบบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจครับอยากมี moment แบบนี้ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบ ตาเห็นไม่เท่าเข้ามาสัมผัสเองนะครับและลองเปิดใจดูครับก้าวขาเข้ามาวันนี้ หนึ่งเท่านะครับพี่ๆจะได้รับยูนิฟอร์มถึงสองยูนิฟอร์มครับส่งตรงถึงหน้าบ้านเลือกไซส์ได้เลือกสโมสรได้นั่นเองนะครับส่วนค่ำคืนวันนี้ครับก็เดี๋ยวลุยกันตั้งแต่ช่วงเย็นเลยละกันเรามีเคลีกแล้วก็โปรแกรมฟุตบอลนอกกระแสชิงแชมป์สโมสรโลกเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะสำหรับในภัตตาคารลองเข้ามา enjoy กันดูแล้วกันครับส่วนวันนี้ครับเอาไปก่อนครับสองเมนูวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับสำหรับเมนูแรกนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเมนูที่สองนะครับโปรตุเกส ยู ยี่สิบเอ็ดครับและเมนูสุดท้ายอินเตอร์มิลานครับเมนูใส่ไข่เจอกับมอนเทเร่นะครับพิมพ์คำว่าเมนูใส่ไข่มาครับและเดี๋ยวผมจะไปตอบทุกข้อความเลยแล้วกันสำหรับอินเตอร์มิลานเจอมอนเทเร่แล้วกันครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยากเข้ามา enjoy กันแล้วกันครับผมทวนให้อีกรอบหนึ่งสำหรับสองเมนูวันนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับค่ำคืนวันนี้นะครับการันตีหนึ่งตุงอย่างแน่นอนส่วนเมนูที่สองเป็นโปรแกรมการแข่งขันนัดที่สองของโปรตุเกส ยู ยี่สิบเอ็ดเจอกับจอร์เจีย ยู ยี่สิบเอ็ดครับในศึกชิงแชมป์ยุโรปอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับก็ถือว่าโปรตุเกสเนี่ยนะผลงานดีครับทำไปห้าประตูแล้วก็ยังไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสเลยครับประตูแรกมาไวมีโอกาสที่จะชนะทางด้านของทีมชาติจอร์เจีย ยู ยี่สิบเอ็ด แบบขาดลอยเกินหนึ่งประตูอย่างแน่นอนส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยจะเป็นเมนู signature ช่วงเช้า นะครับและช่วงเช้าของผมเนี่ยประสบความสำเร็จมานะครับหกวันเข้าไปแล้วนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับลองอ่านทำความเข้าใจกันนิดนึงแล้วกันและสกิดกันเข้ามาได้เลยนะพิเศษครับอย่างที่บอกไปนะ หนึ่งใบเทาเอาไปเลยสองยูนิฟอร์มไม่มีที่ไหนแล้วที่นี่ที่เดียวนะครับลองเปิดใจครับภัตตาคารของเรายินดีต้อนรับครับส่วนค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับมีความสุขมากๆครับในการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันครับ